โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดตนะครับผม Anime Last Stand กันนั่นเองนะครับผมซึ่งในอัปเดตนี้นะครับผมจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมก็อย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นพวกแบนเนอร์ใหม่นะครับผมเป็นตัว ในตู้นะครับผมซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเข้าเนาะก็มันเข้ามาแล้วนะครับแต่อันนี้ผม ถ่ายไว้ไม่ทันนะครับผมก็จะเป็นตัวนะครับผมจากเรื่องโจโจ้น่าจะเป็นเรื่องโจโจ้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้สุ่มมาแค่ตัวเดียวนะครับก็จะเป็นหน้าของตัวนี้เลยนะครับนี่ นะ จะเป็นตัวซอสแมนนะครับผมนี่นะครับตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะมาจากเรื่องโจโจ้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมจะเป็นทางด้านของนิสัยใหม่นะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะผมก็เรียกว่านิสัยแล้วกันนะครับก็จะเป็นทางด้านของอันนี้เลยนะครับผมนี่นะครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับผมก็จะมีโอกาสออกนะครับอยู่ที่ 0.03% นะครับผมก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมอันนี้นะครับมันจะบวก damage อยู่ที่ 350% นะครับผมก็เหมือน buff นี้เลยนะครับผมเพิ่ม damage เท่ากันเลยนะครับแล้วก็จะวางตัวละครนะครับผมได้แค่1ตัวเท่านั้นนะครับผมรายละเอียดอะไรเนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่นะครับผมนะก็มีโอกาสออกด้วยกันทั้งหมด 0.03% เลยนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นโค้ดใหม่เนาะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2โค้ดนะครับผมก็สำหรับโค้ดนะครับผมก็จะเอาไว้ในใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปใส่กันได้เลยเนาะ ก็จะได้นะครับผม reroll มาทั้งหมด15 reroll นะครับผมแล้วก็ emerald อีกเท่าไหร่อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมก็ลองไปใส่กันดูเนาะนะครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมเป็นด้านของBlessing นะครับผม ก็จะเพิ่ม Blessing มานะครับผมก็อย่าง Rias นะครับ นี่เลยนะครับอย่าง Rias ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีหลายตัวเลยนะครับผมที่มี Blessing เนาะนะครับนี่ก็มีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้ายืนรู้สึกว่ายังจะบั๊กๆอยู่นะครับ นี่เลยจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Hancock Hancock ก็จะเป็นชุดของ Hancock แบบนี้นะครับก็คือจะเพิ่มมาหลายตัวเลยนะครับผมบางตัวก็ไม่มีนะครับผมบางตัวก็จะมีนะครับ นี่เลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคร่าวๆเนาะ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นกล้ามเลยนะ โอเคนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ story นะครับผมที่ได้ทำการเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็น story ใหม่นะครับนี่เลยนะก็จะเป็น story อันนี้นะครับผมแล้วก็มีทางด้านของ Infinity ใหม่นะครับผมก็จะเป็นด่านเดียวกันนี่แหละครับผม ด่านเดียวกันเลยสำหรับ Infinity ใหม่นะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เราจะเล่นได้นะครับก็ต่อเมื่อเราผ่าน story เนาะโอเคนะครับก็จะเป็นด่านเดียวกันเลยนะครับประมาณนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าผมตกหล่นหรือว่าพลาดอันไหนไปนะครับก็สามารถพิมพ์บอกกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ